กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะราคาหลักหมื่นนะคะ หลายท่านตามหาไปใช้ รุ่นนี้จะเก็บไว้สะสมก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปใช้งานก็ได้นะคะ สภาพสวยด้วยค่ะ เชฟโรเลตโคโลราโดนะคะ ไฟตาสองชั้นปีศูนย์หกค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ เครื่องดีเซลเดิมๆค่ะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ รถขับดี ขับนิ่ม วิ่งทางไกลได้นะคะ พร้อมบรรทุกค่ะ ไปค้าขายก็ได้นะคะ เครื่องดีเซลเดิมๆ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะ ไม่ใช่นะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราดูภายในกันชัดๆก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ทางด้านผู้ขายอาจจะใส่รายละเอียดผิดเล็กน้อยนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ ภายในดูดี มีสไตล์ค่ะ ช่วงล่างดี กระบะหลังพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ราคานี้ตามสภาพนะคะ สนใจนัดดูรถกันก่อน รถอยู่แถวรังสิตปทุมธานีค่ะ เน้นโทรคุยและนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ ไปดูตัวจริงก่อนค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถให้ชัดเจนและเป็นที่พึงพอใจนะคะ แอดมินก็ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ